อุ๊ยแรง โม อมีนาตอบกลับหลังโดนหนุ่มกรรชัยเตือนเรื่องพูดอาการป่วยของอ๋อมแบบนี้ สวัสดีค่ะซิส หลังจากที่นักแสดงสาวโม อมีนาพินิจได้ให้ข้อมูลกับสื่อว่าอ๋อม อรรคพันธ์ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ตรวจพบตั้งแต่ช่วงตุลาคม หกห้า ที่ผ่านมา พร้อมกับบอกว่ามีชิ้นเนื้อขนาด สิบสอง เซนติเมตร และเข้ารับการผ่าตัดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ที่ผ่านมาจนทางมดดำคชาภา พิธีกรปากกล้า ออกมาฟาดว่าไม่สมควร เพราะไม่ใช่คนในครอบครัวอ๋อม ถ้าพระเอกหนุ่มอยากให้รู้ ก็คงบอกออกมาด้วยตนเองนานแล้ว ซึ่งล่าสุดหนุ่มกรรชัยถึงกับต้องออกมาเตือนโม อมีนาว่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวผมรู้จักกับน้อง แต่ในความเป็นจริงอันนี้ต้องฝากเตือนน้องว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆ คือถ้าน้องจะบอกว่าตอนนั้นนักข่าวมาถามเรา เราก็ตอบไปว่าอันนี้ต้องรอให้ทางครอบครัวออกมาให้สัมภาษณ์เอง ไม่ได้หมายความว่านักข่าวจะถามมาเราจะตอบหมด คือเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเรา ขอโทษนะครับ มันคือเรื่องในครอบครัวของเขา คนที่ป่วยจริงๆ บางทีเขาอาจจะไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาป่วย มันเป็นสิทธิ์ของเขา และที่สำคัญเขาฟ้องน้องได้นะ ที่สำคัญถ้าญาติเขายังไม่รู้ พ่อแม่เขายังไม่รู้ และคุณไปพูด ถ้ามันเกิดผลกระทบขึ้น ใครจะรับผิดชอบ คือมันมีปัจจัยหลายอย่าง ถ้าเราไม่ใช่คนในครอบครัว ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนข้างตัว ก็ไม่ควรไปพูด นี่พี่ไม่ได้ไปติน้องนะ แค่บอกว่ามันไม่เหมาะสม และล่าสุด โม อมีนา ออกมาเผยในประเด็นดังกล่าวว่า ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เรื่องนี้ได้พูดคุยกับอ๋อมแล้วเรียบร้อย คุยแล้วค่ะ ไม่ขอลงรายละเอียด แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไร ส่วนเรื่องที่พี่หนุ่มพูด จะพูดอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปล่อยให้เขาพูดไป เรื่องนี้เหมือนจะไม่จบง่ายๆจริงๆนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ